สวัสดีตอนเช้า มาพบกับน้องทรัพย์มงคลอีกแล้วนะคะ น้องทรัพย์มงคลเดินมาเที่ยวแล้วมีเจ้าของสวนเรียกให้น้องมากินมะม่วง ขอบคุณมากนะคะ ขอให้สุขภาพของท่านแข็งแรงนะคะ เจ้าของสวน ขอให้ท่านคิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองนะคะ ทำกิจการใดก็ขอให้รุ่งเรืองสมใจปรารถนาขอบคุณมากค่ะ ช้างก็อิ่มท้องเจ้าของก็อิ่มใจนะคะ ตอนนี้น้องเก็บมะม่วงกินใหญ่เลย อย่างอร่อยอร่อย มีสวนมะม่วงเจ้าของก็มีสวนมะม่วงใหญ่มากเลย แล้วเห็นน้องเดินมาเที่ยว ก็ให้น้องเรียกให้น้องมากิน มะม่วงสุกหล่นเต็ม
เอาก็ตัดยูคาแล้วป่านี่เนาะ ไฟก็
เป็นเจ้าของสวน
ไฟก็ไหม้
ที่อยู่
จุดไฟไงหน้าแล้งเขาจะทำอย่างนี้แหละ
ดูแลสวนที่นี่
หน้าแล้งเขาจะ
ให้น้องมาเก็บกิน
ของของสนามกอล์ฟเลยนี่นะ
เออของสนามกอล์ฟหน้าแล้งเขาจะนั่นแหละ
จะให้นั่นเปล่าให้เช่า ปลูกมันอย่างนี้ มันตอนนี้ราคาดีอยู่
แต่ยูคาก็ได้หลายแสนนั่น เอากี่ไร เอายูคาเลยดีกว่าดีกว่ามันไม่ต้องดูแลมัน
นั่นมันขึ้นมาเอง
เออไม่ต้องดูแลใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ย
ฝากติดตามน้องทรัพย์มงคลด้วยนะคะ
ปีหนึ่งก็ตัดครั้งหนึ่งก็ได้ดีกว่ามันนี้เนาะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์ต่อๆด้วยนะคะ
ที่เรามาตกแต่ง หน่อยหนึ่ง
ให้มันออกแยกๆกันหน่อย
นั่นแหละตัดออกมั่งเหลือมั่งขนาดนี้
ให้มันเหลือเป็นต้นๆจริงๆ
สวนมะม่วงใหญ่มากเลยค่ะ
พ่อที่บ้านแกหน่อยหนึ่งได้ขายปีละหมื่นปีละหมื่น
กินกราบกราบอย่างอร่อยเลยเนาะมงคล โอ้ได้กินอย่างงี้ไม่ขอบคุณเลยเนี่ยไม่มีเสียงขอบคุณพอของเต็มปากแล้วไม่ขอบคุณหรอก กินอย่างอร่อยไม่ขอบคุณขี้โกงตลอดแหละ
ออกแล้วเหรอ ทีหลังไม่ต้องให้มันเต็มนะ
ไปผมไม่ค่อยสนใจเลย
ไม่ต้องให้มันนั่นหรอก
เย็นมาวนหาแต่กิน
วันนั้นไอ้ อะไรนะ วันนั้นเขากินอยู่นี่คันนี้เบียร์มันเหลือพอตอนเช้ามันมาถาม ตอนบ่ายๆตะเบิดมาถามบอกว่า ป้าบ่ายได้เก็บเบียร์ไปไหนทำไมอ่ะ ยายไม่ได้เก็บไม่ใช่ธุระ
โอ้
เพราะว่าอย่างนี้ไม่ได้เก็บเบียร์คนกิน คนกินจะให้คนนึงเป็นคนเก็บเหรอ ตะเบิดให้มาถาม กูไม่ได้เก็บหรอก คันนี้ลูกพี่เขามาตอนเย็น ยายเก็บเบียร์ไปเหรอเออทำไม เอาไป ผมรู้อยู่ว่ายายไม่ให้
โอ้ยวันนี้อิ่มแล้วอิ่มมะม่วงแล้ววันนี้
โอ้หาตอนเย็น
ได้กินมะม่วงสุกเยอะแยะเลยวันนี้มงคล
อะไรเนี่ยเช้ามาก็จะมา
ลงวันงานหมดแล้วเหรอ
โอ้ยเพิ่มความหวานให้ทรัพย์มงคลอีกแล้วเนี่ย
ยังจะไปแล้ว เก้าวะจะไปวันที่เก้า
ไปทำเหรอ
ฮะ
ไปทำที่ไหน
อยู่ วันนี้ก็ทำอยู่อ่ะ
ขอบคุณก่อนก็ขอบคุณครับใจของผู้ใจดีขอบคุณมากครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวยขอให้เงินทองไหลมาเทมานะครับ
สวย สวย สวยอีก เอา สวยอีก
ครับ
เอ๊ะถ้าสวัสดีมันก็มีแต่ห่อห่อ ไป
โอ้ได้อิ่มท้องแล้วก็ขอบคุณเจ้าของผู้ใจดีโอ้เก่งมากเลยน้องทรัพย์มงคลเนี่ย
คนดูแลเห่า คนดูแล
คนดูแลเห่า <laughs> คนดูแลเห่าแล้วเนี่ย
คนดูแล
คนดูแลเห่าน้องทรัพย์มงคลเลยน้องมงคลสวัสดีเห่าต่อเลย
ดูแล ดูแลจริงๆดูแลจริงๆดูแล
ตอบรับต่อตอบรับเลยนะ น้องอ่ะ
ดีนะมันไม่เห่าอ่ะ
เจ้าของสวนตอบรับ <laughs> เจ้าของเฝ้าสวน <laughs> กินอิ่มแล้วก็เดินไปต้อยๆแล้วเนี่ย
อิ่มก็เป็นว่ะ
อ่าได้กินอิ่ม
อิ่มก็เป็นว่ะ
โอ้ ได้กินจนอิ่มท้องเลยจนเลิกกินเลยน้องเนี่ยทรัพย์มงคลน่ะ
สามตะกร้า
โอ้ไม่อิ่มเนี่ยมาเก็บต่ออีกแล้ว
สามตะกร้า
โอ้ยกินตั้งสามตะกร้าขอบคุณมากมากนะคะ
โอ้ตรงนี้เยอะแยะเลย
โอ้ยมะม่วงหล่นเต็มเลยเนี่ย
นั่นแหละ
น้องก็อิ่ม แล้วเนี่ยมะม่วงหล่นเต็มไปหมดเลยเนี่ยมะม่วงสุกอ่าน้องก็เดินเก็บกินไปเรื่อยๆ เนี่ย เขาอิ่มแล้วเขาก็ค่อยๆเก็บกินไปเรื่อยๆ บ่ายนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพบกับน้องช่วงเวลาเย็นใหม่นะคะขอบคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้น้องทรัพย์มงคลด้วยนะคะช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับขอบคุณมากค่ะ อืม เป็นป่ามะม่วงเนี่ย มะม่วงหล่นเต็มเลยเนี่ยสวนมะม่วง มีแต่มะม่วงสุกหล่นเต็มเลย ป่ามะม่วงใหญ่มากเลยเนี่ย มีทั้งน้ำดอกไม้มีทั้งเขียวเสวยมีทั้งอกล่องเต็มไปหมดเลย โอ้ พบกันใหม่นะคะช่วงเย็นสวัสดีค่ะ